นอกเหนือจากหน้าที่การงานนะคะ ก็คือความซนของเรา อุ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย สุดยอดไหมคุณผู้ชม ถูกคนด้วยหัวเราะใส่หน้าด้วยค่ะ ตื่นมาฮิโวย <laughs> ฮิโวย <laughs> สะสมความกลัวคุณผู้ชม สะสมไม่ครบเลยไหมทิฟ ฉันรับสายเธอตลอดเลยนะ แต่เธอก็ยังมาทำกับส้วมบ้านฉันแบบนี้เหรอ เป็นคนยังไงเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับเข้ามาสู่ Notsoberry Legacy Challenge นะคะ กับคุณทิฟฟานี่ที่ได้เลื่อนขั้นแล้ว แล้วก็บ้านใหม่ของชี ดิฉันก็ไปสร้างบ้านใหม่ให้กับตระกูลเบอร์รี่ของเรานะคะ ใน generation แรกเนาะแล้วชีทิฟฟานี่ไปปลดล็อกสิ่งนี้มาคุณผู้ชม ดูดีมากดูแบบเป็น shower box ที่มีอะไร มีอะไรโผล่ออกมา <laughs> มีอะไรคือเข้าไปแล้วจะไม่ได้โผล่ออกมาหรือเปล่านะ แล้วก็ห้องทำงานของคุณทิฟฟานี่นะคะ เรายังไม่ได้เข้าไปเลี้ยงไอ้พวกตารางธาตุทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาพวกเอเลี่ยนที่คุณทิฟฟานี่จับได้อะพวกสัตว์เอเลี่ยนเอามาตั้งโชว์ในห้องทำงานของชีด้วยนี่ก็เป็นบ้านคร่าวๆนะคะ ไว้เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูบ้านเต็มๆได้ใน speed build เลยนะ วันนี้เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วก็ไอ้ตารางธาตุของเรามาเหลืออีกก้อนเดียวใช่ป่ะเราก็ไปทำการ search มาแล้วอ่ะเราขาดอีกแค่หนึ่งตัว ซึ่งไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านว่าครทาคูหรือเปล่าก็ไม่รู้มันบอกว่าเป็น element ที่เป็นธาตุที่หายากตัวหนึ่งเลยนะคะ เราจะเจอได้แค่จากแบบโลหะชนิดเดียวเท่านั้นก็คือคริทูเนียมหรืออาจจะเจอในคริสตัลชื่อไฟโอปอหรือ จอห์นควิลิสอุ้ยอ่านยากมากคุณผู้ชม ไหนดูในกระเป๋าชีทิฟฟานี่สิมีอะไรบ้างเจสอุ๊ยชีมี fire opal อยู่สองอันน่ะคิดว่าจะต้องส่งไป Geo Council นะคะ แล้วพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม แล้วพวกคุณมาจับเข่าคุยกันอะไรตรงนี้คะ น้องโรกทำการบ้านมิลุลันช่วยหน่อย help with homework นะคะ ส่วนคุณทิฟฟานี่มาโคลนเจ้า fire opal หน่อยสิโอ้โห ติดอย่างง่ายดายนะคะ ชิ้นแรก โคลนอีกสักทีทิฟ เดินเก่ง เดินหนีเก่ง มาเร็ว โอ้โห คุณผู้ชมติดสองชิ้นเลย แล้วก็ชีทิฟฟานี่ไปไหนอีกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หยุดก่อนนะ เดี๋ยวนะ อีกแล้วคุณผู้ชม เพิ่งเปิด episode ขึ้นมา ไม่หยุดไม่หย่อน มันมาต้อนรับบ้านใหม่เราเลยอะคุณผู้ชม มันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้ แล้วคราวที่แล้วเราไป contact เอเลี่ยนหรือเปล่า คิดว่าไม่นะ แต่นี่ก็คือมารับตัวไปแบบ non-stop มากเลยอะตายแล้วทำไมหัวลูกสาวดิฉันโดนผ้าม่านทับหัวอยู่อย่างนี้กันเนี่ย เลื่อนน้องออกมาจากผ้าม่านก่อนนะคะ ให้คุณมิลุรันทำอะไรดีอะมิลุรันนี่คือไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะ บอกตรงนี้เลย ไม่รู้จะให้ชีทำอะไรดี ให้ชีส่งแร่พวกนี้ไปที่ Geo Council ดีกว่า อ้าวทำไมน้องโลกขึ้นเตียงไม่ได้หรืออาชีก็ขึ้นได้นะคะ แต่ชีไม่ขึ้นนะคะ คุณมิลุรันส่งไปสองอันเลยค่ะ มิลุรันช่วยส่งอีกอันหนึ่งไปด้วยค่ะ คุณภรรยาคุณโดนจับตัวไปอยู่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะแล้วส่วนเราทำหรือยังนะอะไปรดน้ำนะมิลุรันอยู่บ้านสวยๆเลี้ยงลูกนะคะ อยู่ในบ้านอันแสนสวยเลี้ยงลูกดูแล พืชผักสวนครัวที่จะตัวเท่ามิลุรันอยู่แล้วค่ะ <laughs> ชีใกล้จะกลับบ้านละคุณทิฟฟานี่มาแล้วจ้ะส่งแบบไม่เคยจะส่งดีสักครั้งเดียว ตอนนี้ก็เลยคิดว่าให้ทิฟฟานี่นะคะมา work on logic skill ดีกว่า เพราะว่า logic skill คุณทิฟฟานี่เนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยยังเลเวลหกเอง น้องโรกนะตื่นมาพร้อมแบบอาการหัวเสียที่สุดเลยให้น้องโรกไประบายอารมณ์นะคะ ความโมโหโกรธานี้ในไดอารี่ของเธอนะแล้วมาระบายอารมณ์ที่ไหน มานั่งระบายอารมณ์ด้วยกันหรือ คุณมิรุรันก็ยังคงเลี้ยงเจ้าหนูน้อยสุพรีมต่อไปนะคะ ซึ่งหนูน้อยหลับไม่รู้หนูน้อยบั๊กหรือเปล่า <laughs> หนูน้อยหลับแบบนี้ไม่ร้องไม่หิวไม่อะไรดังนั้นบั๊กหรือเปล่าคะเออคุณผู้ชมเรามีเอเลี่ยนอยู่เนี่ยนะ <laughs> อี พี ที่แล้วพูดผิดใช่ไหมพูดผิดได้แบบน่าเกลียดมากเลยอ่ะนี่ไงคุณผู้ชมเอามาวางแต่งบ้านได้นะ เป็นปลาหมึกเหรอ เป็นปลาหมึกที่อยู่ในอวกาศนะคะคุณผู้ชม <laughs> เออประหลาดดีแท้ เฮ้ยวันนี้วันเกิดทิฟฟานี่เหรอคุณผู้ชม โอ้ my god เดี๋ยวนะ วันนี้วันเกิดทิฟฟานี่แล้วทิฟฟานี่จะกลายเป็นวัย adult แล้วเหรอคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพฤหัสด้วยอ่ะ โอ้เดี๋ยวชีจะต้องไปทำงานนะ อย่างแรกให้มิรุรันมาทำเค้กเตรียมไว้ให้ชีก่อนดีกว่า คิดว่าจะเป่าเค้กวันเกิดทิฟฟานี่ก่อนที่จะให้ทิฟฟานี่ได้ไปทำงานนะคะ ทิฟฟานี่มันดูแบบฟ้าๆเขียวๆให้มิรุรันไปทำมัทฉะเค้กดีกว่า มิรุรันทำเค้กเสร็จแล้วก็ปักเทียนวันเกิดเลย แล้วคิดว่าให้ทิฟฟานี่นะคะ มาเป่าตอนนี้เลยดีกว่ามาเป่า <laughs> มาเป่า ทิฟฟานี่กำลังอธิษฐานอยู่แล้วก็จะเป่าในสามสองหนึ่ง โตแล้วทิฟฟานี่ก็เป็นวัย adult เต็มตัวไปหมุนตรงนู้นด้วยค่ะ เยี่ยมค่ะ เป็นงานวันเกิดที่ดีที่จัดกันในครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ชวนเพื่อนอะไรมาเลย คิดว่าเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยชวนเพื่อนๆมาดีกว่าเนอะให้ทิฟฟานี่นะคะได้ไปนอนก่อนที่จะไปทำงานในวันนี้นะคะ อย่างน้อยให้ค่าการนอนหลับเนี่ยมันเต็มหน่อยก็ยังดีเนาะมิรุรันนี่ก็คือว่างที่สุด ไม่รู้จะทำอะไรได้บ้าง เพราะทำอะไรไม่ได้เลย เจ๊งทุกอย่างเลยให้มิรุรันไปดูแลสวนนะคะ แล้วคุณสุพรีมจะเกิดวันไหนวะคุณผู้ชม คุณสุพรีมก็เกิดวันนี้หรอ เดี๋ยวให้มิรุรันนะคะ ไปทำให้น้องสุพรีมโตขึ้นมาด้วยดีกว่า ให้ชีดูแลสวนไปก่อนนะ ให้มิรุรันนะคะ มา age up น้องสุพรีมหน่อยนะคะ โตแล้วนะลูก แล้วโตมันง่ายๆอย่างนี้แหละ อยู่กันอย่างง่ายๆนะคะ น้องจะต้องเป็นคนสีแดงๆอะเนาะ เป็น charmer ไปแล้วกันนะคะ โอ้โห คุณผู้ชม ทำไมผมสีนี้อะขออนุญาตมาแต่งน้องใน CAS ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูตอนเสร็จแล้วเลยเนาะ ใช้ผมคนละทรงกับคุณพี่สาวจะดีกว่า เราก็ไปแต่งตัวน้องสุพรีมมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้คุณผู้ชมดูกันแบบเร็วๆนะคะ และดิฉันก็คือกดข้ามไปเลยค่ะแต่ละชุด ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม คุณทิฟฟานี่ได้เวลาไปทำงานวันนี้ขออนุญาต ส่งคุณทิฟฟานี่ไปทำงานคนเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับน้องสุพรีมหน่อยเนาะน้องเพิ่งโตอ่ะกำลังเห่อเลยคุณผู้ชม มิรุรันก็คือเก็บบ้านนะคะ เก็บบ้านเสร็จแล้วช่วยเสิร์ฟสักอย่างหนึ่งที่ Vegetarian Safe ด้วย Egg and Toast ไปละกัน เดี๋ยวก็ให้สุพีมไปเล่นในเต็นท์ของเขานะคะ เต็นท์โกงค่ะ เต็นท์เขาเรียกเต็นท์โกงคุณผู้ชมรู้ปะเพราะว่าค่า imagination ของเขาจะขึ้นไวมาก ใครโทรมาหาทิฟฟานี่จังเลย เอาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเพื่อนคุณทิฟฟานี่โทรมาหาทิฟฟานี่อีกแล้วชอบคนไปทั่วเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ ดูหัวน้องสุพรีมดิ เขียวขึ้นปัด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 เลยเห็นปะเอาน้องออกมาทำไมคะน้องออกมาเล่นกับสัตว์เลี้ยงหน่อยเร็ว ออกมาเล่นกับพี่กันเนอร์หน่อย <laughs> ต้องเป็นพี่ใช่ไหมกันเนอร์มาก่อน น้องร้องไห้อะเดี๋ยวให้มิรุรันมาดูแลลูกด้วยมิรุรันก็คือแบบจะเดินไปนอน จะเดินไปนอนอย่างเดียวเลย ให้มาเล่นกับลูกดีกว่า แม่ลูกเล่นกันเป็นภาพที่แบบน่ารัก น่าคุ้มค่าแก่การดูแอนิเมชันนี้ น่ารักที่สุด คุณมิรุรันก็ทำการสอนลูกสาวนะคะ ให้ฝึกการพูดฝึก communication skill นะคะ โอ้โห วันนี้เป็นวันที่มีคุณค่าจริงๆสำหรับแม่ลูกคู่นี้ คุณโรกเบอรี่กลับบ้านมาแล้วพร้อมอาการที่โมโหไม่หยุดไปอาบน้ำก่อนน้องโลกไป คิดว่าบ้านนี้จะต้อง auto light นะคะ ไม่งั้นจะเปลืองไฟอย่างยิ่งเลยทีเดียว คิดว่าจะต้องมาตั้ง lot trade อะเพื่อที่จะช่วยเด็กๆนะคะ ในการเรียนแล้วก็ช่วยคุณทิฟฟานี่ด้วยในการทำ logic skill ของเขานะคะ คุณผู้ชมเรามาลุ้นกันนะ ทิฟฟานี่กลับบ้านมาแล้วนะคะ ไม่ได้เลื่อนขั้นนะ แต่คิดว่าจะได้ อุ๊ย นี่ไง มันมีอยู่นี่ไงคุณผู้ชม นี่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 ได้แล้วคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำตารางธาตุเสร็จสมบูรณ์จะดานอ่ะแล้วทำไมมันไม่มีขึ้นอะไรยินดีดีอกดีใจกับฉันดิฉันเลยเหรอ ดิฉันเก็บมันครบแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรยินดีกับดิฉันเลยเหรอคะ นี่ไงคุณผู้ชมมันมีใบประกาศส่งมาให้ มันมีใบประกาศส่งมาให้ว่าเราได้เก็บครบแล้ว แต่คือไม่มีแอนิเมชันใดๆเลยหรือทำไมดิฉันไปดูคนที่ต่างประเทศเขาเล่นมันมีแบบเป็นแท็บแสดงความยินดีด้วยอะไรเงี้ย แต่เราได้แค่เนี้ย ไม่เป็นไรมันคง bug แหละ <laughs> เสียใจ ทิฟฟานี่กินแบบกินข้าวแบบเศร้าๆ กินข้าวแบบเศร้าๆ กินข้าวเสร็จแล้วไปช่วยลูกสาวทำการบ้านนะคะ บ้านนี้เราจะต้องอยู่กันอย่างอบอุ่นนะคะ ไป โอ้ในที่สุดบ้านนี้ก็สงบสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกันเนอร์ก็ช่วยไปนอนด้วย โอเค เราสามารถ ultra speed ไปได้อย่างไวว่อง มิรุรันตื่นมาพร้อมความโมโหโกรธา เธอมีความโมโหอย่างมากไปอาบน้ำเย็นนะคะ อาจจะช่วยลดความโมโหได้ แล้วก็ไปหาอะไรกินในตู้เย็นนะจ๊ะ ตัวเล็กของเราเป็นอย่างไร คุณตัวเล็กของเราก็คือโมโห โมโหที่สุด มากินข้าวลูก ออกมาหยิบอะไรกินด้วยตัวของหนูเอง ให้เด็กทารกเลี้ยงตัวเองแล้วหนึ่ง แม่ลูกนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ เช้ามากตีห้า คนอื่นยังไม่ตื่นเลยค่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมชีทิฟฟานี่เครียดจนแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้เสาสัญญาณเนี้ยมาตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ Neighborhood Hive Mind ให้เป็น Happy Town ชีทิฟฟานี่จะ happy ไหมลองดูไหม ดูสิว่าจะเห็นผลหรือเปล่า วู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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับทิฟฟานี่เลย โอ้ไม่ มิลุรันทำอะไรเอ่ย อุ้ยมิลุรันมาสอนลูกเองเลยอะ ไม่ได้สั่งนะเนี่ย อุ้ยแม่ลูกคู่นี้เอาเรื่องใช้ได้ใช้ได้ เรามาดูแลคุณทิฟฟานี่ก่อนเครียดหัวจะแตกแล้วเนี่ย โอเคชีทิฟฟานี่นะคะ ได้ breakthrough อีกแล้วนะคะ เราสามารถทำยา Embiggen ได้นะคะ ถ้าคุณดื่มเซรุ่มนี้แล้วนะคะ มันก็จะทำให้ซิมของคุณเนี่ย ตัวอ้วนขึ้นเหรอคะ <laughs> น่าลองน่าลองคุณผู้ชม ไอ้เจ้าตัวเล็กของเรานี่อารมณ์ดีมากๆเลยนะ skill ของเขาขาดอะไรบ้าง นี่ให้น้องมาเล่นบล็อกดีกว่า ทิฟฟานี่ก็คือยังไม่หายเครียดเลยว่ะ อันนี้จะต้องทำยังไงเนี่ย ต้อง feel confident outside at night นะคะ ต้องมีความรู้สึกมั่นใจนะคะ ทิฟฟานี่เนี่ยก็คือเบื่อเหลือเกินนะที่จะต้องกลัวยามค่ำคืนนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดเธอได้นะคะ จากการที่เธอใช้ชีวิตกลางคืน เราจะต้องทำให้ซิมตัวนี้นะคะ มี mood ที่เป็น confident mood เนาะ ในขณะที่ซิมของคุณนะคะ อยู่ด้านนอกบ้านในเวลามืดนะคะ ในเวลากลางคืนนั่นเอง เฮ้ยวันนี้วันเกิดมิลุรันนี่นาในตู้เย็นมีเค้กหรือเปล่านะ อุ้ยเค้กยังอยู่เลยอะมิลุรันมาเป่าเทียนเลยเร็ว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 เดี๋ยวทิฟฟานี่กลับบ้านไม่ทันแล้วคุณผู้ชมวันนี้จะไปกับทิฟฟานี่ด้วยไปไปทำงานกับชิทิฟกัน มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน collection day เนาะทิฟฟานี่ก็จะต้องไปขุดขุดและขุดเนี่ย find collectible สิบชิ้นด้วยกันนะคะ ให้ชีไปเริ่มทำได้เลย ไป dig แล้วชีทิฟฟานี่จะต้องไปตกปลาด้วยเราจำได้อยู่ว่ามันอยู่แถวนี้นี่ไง เดี๋ยวจะได้ให้ชีไปเก็บเอเลี่ยนมาอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชม อยากเก็บให้มันได้เยอะๆเลย กว่าจะเดินมาถึงก็แบบเกือบจะบ่ายโมงอะคุณผู้ชมเดินมาตกปลา ตกปลา ยี่สิบ นาที ก็ยังคงขุดไม่ครบอะให้ชีไปเก็บเอเลี่ยนมาก่อนดีกว่า เวลาพูดต้องตั้งใจนิดนึงเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวพูดผิดอีกอะ <laughs> ชีได้ตัวใหม่มาด้วยอะ Dead Space Porcupine ตัวอะไรวะคุณผู้ชม เม่นเหรอ มันคือเม่นอวกาศหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ใช่หรือเปล่า โอ้โหคุณผู้ชม กว่าจะครบอะเกือบหมดวันน่ะ คิดว่าวันนี้ก็จะต้องกลับบ้านช้าอีกแล้วเนี่ย ชีจะต้อง analyze fruit or flower ด้วยนะคะ แล้วก็ต้อง transform a collectible เนอะ collectible ก็น่าจะที่เราไปขุดๆมานี่แหละอะหยิบมาอันนึง แล้วก็ให้ชี transform นะคะ ลองดูซิเปลี่ยนรูปร่างมัน ชีทิฟฟานี่จะเปลี่ยนเป็นอะไร หยิบปืนยิงเธอไปปิ้วปิ้วปิ้วดูสิ จะเป็นอะไรออกมา เอ่อ ได้ของตกแต่งมาแทนนะคะ แล้วก็ต้องไปคุยกับเพื่อนร่วมงานด้วยอ่ะ ง่ายจังเลย ไปทำความรู้จักหน่อยนี่พนักงานใหม่อีกแล้วนะ ชื่อคุณฮิโรโตะ นากามุระ อ่ะเรียบร้อยละ อุ้ยเวลางานจะหมดแล้วว่าคุณผู้ชมโอ้โหอย่างยากเลยวันนี้เอ่อขอ metal กับเพื่อนร่วมงานเร็วขอเลย ทิฟขอขอเขา ขอเขาเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย ต้องคุยกับเพื่อนร่วมงานอีกทีนึง ไหนๆก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุยไป คุยในเรื่องดีๆบ้างก็ได้ โอเค สรุปก็คือทำงานไม่ทัน เพราะว่าแค่เดินไปก็หมดเวลาแล้วนะคะ <laughs> จะให้ชีเดินลงมารดน้ำต้นไม้ก็หมดเวลางานแล้วอะกลับบ้านกัน กลับมาถึงบ้านแล้วชีมี mood อารมณ์ที่ดีมากเลยอะให้ไป ทำ logic skill ก่อนเลย นี่ไปเล่นไปเล่นกับมิลุรันไป แล้วก็น้องโรกลับมาบ้านแล้วหนูมาเล่นอะไรอยู่อะลูกทำการบ้านก่อน คุณสุพรีมอยู่ไหนเอ่ย คุณสุพรีมกำลังคุยกับจานข้าวแมวเหรอคะ ค่าความสนุกของคุณนี่มันไม่ดีเลยนะคะ อุ้ยที่ฉันกดผิดอีกแล้วค่ะ น้องสุพรีมไปเล่นในเต็นท์นะคะ ไปไปลูกไปไปเล่น อุ้ยคุณผู้ชมลืมไปว่าวันเกิดมิลุรันนี่ว่า มิลุรันไปปักเค้กไปปักเค้กเร็วๆก่อนที่ชีจะหมุน เร็วๆเร็วๆเร็วๆแล้วเป่าเลยมิลุรันไม่ต้องคิดอะไรมากเป่าเลยฟู โอเคมิลุรันก็โตขึ้นเป็นวัย adult เต็มตัวแล้วเนาะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะคะ ให้ไปเล่นกับคุณกันเนอร์หน่อยดีกว่า skill ของคุณสุพรีมคือแบบขึ้นปับปับปับเลยอะทิฟฟานี่ก็คือวันนี้ต้องได้สักเลเวลหนึ่งอะก็จะดีมากเลยจะขอบคุณมากเลย อุ๊ยเอาไอ้เจ้าตัวเอเลี่ยนมารวมรวมกันในนี้ดีกว่าคุณผู้ชม นี่ให้มันอยู่ด้วยกันน่ารักดี มีปลาหมึกแล้วนะมีเม่นแล้วนะ เดี๋ยวจะไปดูอีกว่าได้อะไรอีกมันมีรูเดียวเหรอ ทั้งโลกของ The Sims มันมีอยู่ที่นั่นที่เดียวเหรอคะ นี่พยายามหา mood confidence ให้กับคุณทิฟฟานี่อ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะให้ทำยังไงดีอ่ะคุณผู้ชม มันมีอันนี้ที่มันจะให้ mood confidence นะคะ ระวางไว้แถวๆนี้ดีไหมหายไหม จะมีความ confidence ขึ้นมาไหม ให้ชื่นชมสินค้าใหม่ไม่ใช่สินค้าใหม่ ชื่นชมเฟอร์นิเจอร์ใหม่ในบ้านหน่อย จะไปนอนท่าเดียวเลยง่วงขนาดนั้นเลยหรือคุณผู้ชมแบบเห็นค่าความต้องการแล้วก็ง่วงสิชิมิ เป็นไงอ่ะ confidence ขึ้นไหมอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมก็มี confidence นะ แต่มันไม่หายว่ะ หรือว่ามันไม่พอ คิดว่าวันนี้ยังทำไม่ได้นะคะ ให้ชีไปนอนก่อนแล้วกันลูกสาวดิฉันทำอะไรกันเนี่ย คุยกับแมวแล้วค่ะ อุ้ยน่ารักว่ะ แมวงงเลย คุยจนแมวงงเลยค่ะ คุณสุพรีม คุณสุพรีมอาการดีมากเลยอะช่วยไปพัฒนา skill ตัวเอง เอาให้ imagine มันเต็มไปก่อนเลยนะคะ ไปสุพรีม วันนี้วันหยุดนี่นาแล้วคุณโรกจะต้องทำอะไรบ้าง ให้น้องโรกเขียนไดอารี่ก่อนนะคะ ช่วยให้ควบคุมทางด้าน emotion ได้ดีขึ้นนะ ส่วนเจ้าตัวเล็กก็เริ่มง่วงแล้วให้ไปเล่นอะไรอีกสักอย่างก่อนนอนดีกว่า ให้มาเล่นกับลาฟี่ดีกว่าค่ะ มาคุยมา what's that มากอดมา babble อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณทิฟฟานี่นี่ก็สายมากแล้วช่วยตื่นทีได้โปรด ตื่นมาเข้าห้องน้ำและอาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะ คิดว่าชีเครียดมากเลยที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราเปิดการรวมตัวของ the gang เพื่อนๆเราดีกว่านะคะ มาและคนแรกที่มาก็คือคุณไคร่านะคะ ไปคุยกับเพื่อนหน่อยเผื่อจะดีขึ้น นี่แล้วก็ให้ชีทิฟฟานี่มาเล่นกับเล่นหมากรุกกับคุณเพจนะคะ ส่วนคุณมินุรันช่วยมาดูแลสวนหน่อยค่ะ ขายให้หมดค่ะ อ่าทิฟฟานี่นะคะ skill logic ตอนนี้น่าจะเลเวลเจ็ดละ ใช่ ใช่จริงๆด้วยเยี่ยมที่สุด น้องโลก็หิวถึงกับขั้นไปหยิบเค้กมากินเองเลยแล้ว คุณสุพีมเขาเดินไปไหนคะนั่นอะอยากจะรู้เดินเตาะแตะเตาะแตะไปไหนเอ่ยโอ้เดินมากอดกับคุณป้า คุณป้าไคล่าโถถังน่ารักจังเลยลูกแม่เอ้ยไคล่ามันมา มันมา plank โถส้วมเราอะอุ๊ยไคล่าฉันรับสายเธอตลอดเลยนะ แต่เธอก็ยังมาทำกับส้วมบ้านฉันแบบนี้เหรอเป็นคนยังไงเนี่ยโอ้โหสภาพคุณมีแล้วรันยังสอนลูกอยู่นะคะทิฟฟานี่เป็นอย่างไร ทิฟฟานี่เล่น chess กับเพื่อนอยู่ แล้วตอนนี้ก็ดึกมากแล้วอะหยุดการรวมตัวของเพื่อนๆเราได้แล้ว เพจนี่คือน่ารักมากมาทีไรนะ มาล้างจานให้ตลอดเลย โอ้ my god คุณผู้ชมตีหนึ่งอีกแล้วอะเล่นไม่เคยดูเวลาเลยอะ skill logic คือแบบไม่ไปถึงไหนเลยอะมันแบบ มันขึ้นยากมากอันนี้ไงใครมาเข้าเราส้วมแตกอีกแล้วค่ะ คุณมิรุรันไปซ่อมส้วม เวลาอันแสนสงบสุขก็ยังไม่มา เพราะว่าลูกสาวดิฉันตื่นอีกแล้วค่ะ ไปค่ะไปฉี่ โอ้โหส้วมเน่ามาก น้องโลก็คือผู้ดูแลบ้านที่แท้ทรู มาทิ้งอาหารเน่าแมวแล้วก็มาเช็ดอ้วกแมวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราให้กันเนอร์ได้กินอะไรดีๆหน่อย ใส่อาหารใหม่ให้เขาแล้วเรียกเขามากินจ้ะลูก เยี่ยมมากน้องโลกหนูคือที่สุดแล้ว แล้วหนูไปชิวๆได้อะไปเล่นชิงช้าหรอ ทุกคนตื่นมาพร้อมความเครียดอะคือแบบความกลัวคือไม่เคยจางหายไปเลย ไม่เคยมีความกลัวไหนจางหายไปเลยดู ทิฟฟานี่นี่คือแบบ สะสมความกลัวคุณผู้ชม สะสมไม่ครบเลยไหมทิฟพี่น้องเขาจะทำอะไรกันคะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเขาจะมาเล่นด้วยกันเนี่ย เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่ปะนี่ไอตัวน้องนี่ไม่ใช่ตัวพี่ นี่ตัวพี่ อุ้ยพี่สอนน้องด้วยอะ นี่ทิฟฟานี่ทำได้ดีมากนะคะ และจงทำต่อไป เล่นไปเรื่อยๆ เล่นกับมิลุรันก็ได้ เล่นไปเรื่อยๆเลย คุณทิฟฟานี่คือพักไปฉี่ <laughs> คุณผู้ชมยังไม่ level up เลยอะคือแบบนานมาก ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้แล้วคุณผู้ชม yes level แปดแล้วปาทิฟ ไปพักผ่อนหย่อนใจได้นะ ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปนอนนะคะ พรุ่งนี้จะได้ไปทำงานด้วยกันเนาะ โอ้ยในที่สุดคุณผู้ชมบ้านนี้ก็สงบสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ้า ไม่สงบแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้ตัวเล็กตื่น <laughs> โอ้ นี่เล่นเกมอ่ะ นี่คือยังไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาแห่งความสงบเลยไปไอ้หนูไปหาอะไรกินลูกสุพรีม skill ของน้องสุพรีมก็คือแบบเป็นไปได้ด้วยดีมากอะคิดว่าน่าจะได้เต็มห้านะคะ ก่อนที่วันเกิดสุพรีมจะมาถึงนะ ชีมิรุรันผู้ตื่นมาด้วยความหิวโหย ตื่นมาหิวโหย <laughs> หิวโหย <laughs> ตื่นมาก็คือเดินไปหยิบเค้กมากินแต่เช้าเลยนะคะ นี่คือจิมบ้านที่ฉันตื่นกันแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนตั้งแต่มีทารกเนี่ย เดี๋ยวน้องโรกตื่นมาให้ไป take shower ก่อนเลย คุณทิฟฟานี่นอนให้เต็มอิ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำงานกับทิฟฟานี่กันนะ เอาลูกสาวดิฉันยืนร้องไห้อยู่กลางบ้านเป็นอะไรลูก ให้มิลุรันไปดูแล ลูกสาวนะ อุ๊ยตอด มิลุรันต้องไป potty train น้องสุพรีมนะ จะได้เลเวลสองไวๆ แล้วเดี๋ยวพอน้องเลเวลสองเราจะได้ให้น้องเข้าห้องน้ำเองได้เนาะ ทิฟฟานี่นอนเต็มอิ่มแล้วไปดูแลตัวเองค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้พร้อมกับการไปทำงาน น้องโรกไปโรงเรียนแล้วแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ไปแบบเงียบๆของเขาคนเดียว รับผิดชอบตัวเองได้ดี เฮ้ย ทิฟฟานี่ทำอะไรอะทิฟฟานี่วีด เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ทิฟฟานี่ถอดวัชพืชจากเครื่องทำการทดลอง <laughs> เพิ่งเคยเห็น เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ ไปเราไปทำงานกับทิฟฟานี่กันนะคะ มาถึงที่ทำงานกับคุณทิฟฟานี่แล้วนะคะ เขาบอกว่ามาถึงก็มี task ให้ใช้ซิมเรย์กับเพื่อนร่วมงานเลยนะคะ แล้วใครโผล่มาคุณผู้ชมดู คุณนาลานีโผล่มาพอดีเลย ขออนุญาตหยุดเวลาเลยนะคะ มันต้องตั้งใจกดคุณผู้ชม จัดไปดิฟ
Neve.
<laughs> จัดไป สุดยอดไหมคุณผู้ชม ถูกคนด้วยหัวเราะใส่หน้าด้วยค่ะ เจอตาดอนนั่งอยู่นี่ใช้ดอนไปทำงานหน่อย ดอนช่วยไป analyze metal หน่อยจ้ะ ไปจ้ะ เอ้ยมันมีกดปุ่มแดงด้วยอ่ะ มันคืออะไรวะคุณผู้ชม กดปุ่มแดงปุ่มที่ใหญ่ ปุ่มที่ใหญ่และปุ่มที่สีแดง ไหนอะทิปลองไปดำหน่อยสิ นอกเหนือจากหน้าที่การงานนะคะ ก็คือความซนของเรา อุ้ย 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ไม่น่าซนเลยว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็จะตายขึ้นมา เราจะใช้ซิมเลใส่เขาสั่งให้เขาไปนั่งแล้วกัน ดูมีเหตุมีผลดีอ่ะคุณผู้ชมในการที่เราควรจะสั่งคนอื่นไปนั่งอ่ะ คุณผู้ชมลองคิดนะ ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็แบบ หนูไปนั่ง เป็นไง ดูยิ่งใหญ่ไหม ไปนั่งค่ะ คุณชื่ออะไรนะคะ ฮิโรโตะ ไปนั่ง <laughs> ดอน ถึงตานายละ
Suckaloud.
ช่วยไปทำความสะอาดหน่อยนะ ไปทำ embiggen embiggen หรือ embiggen เอ้า ชิทิฟฟานี่เป็นไรอ่ะ เหมือนชิทิฟฟานี่จะทำยานี้ผิดพลาดขึ้นมานะคะ ก็กลายเป็นยาที่ไม่สมประกอบขึ้นมาเลยเนาะ เป็น tainted serum เนาะ เราก็ต้อง contact alien เนาะ งานง่ายๆ รีบทำก่อน contact alien วิยนารานีมาอีกแล้วว่ะ ให้มันลองยาหน่อยคุณผู้ชม นารานี ช่วยลองดื่มหน่อยเป็นยังไง ไคล่าขออนุญาตตัดสาย อุ๊ย มันดื่มด้วยว่ะคุณผู้ชม ดูดิ จะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดูดูดู สั่นดุกดิกดุกดิก ไหนดูดิอยากดูอ่ะ อะไรยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชม นั่งตัวสั่น นั่งตัวสั่น แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันนี้นะคะ เราก็คิดว่าจะให้ทิฟฟานี่อ่ะได้ทำงานแบบกลับบ้านช้าอีกสักวันหนึ่งอ่ะ เพราะว่าอยากไปเก็บเอเลี่ยนที่หลังที่ทำงานเพิ่งรู้ไง ถ้ารู้นานเราก็จะไปเก็บสะสมเผื่อได้ตัวที่มันแปลกๆคุณผู้ชม ซึ่งจุดเก็บเอเลี่ยนคือแบบอยู่ไกลมากแม่ มันใหญ่มาก ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน เดินเข้าไป เดินและเดินและเดินเดินและเดินก็ไม่ถึง ต้องพูดอีกกี่ทีก็ไม่รู้ นานเหลือเกินอะถึงหรือยัง ได้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ได้ปะการังสีแดงที่ตายแล้วด้วย เยี่ยมได้มา สองพันหกร้อย เงินดีจริงๆ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ฝนพรำ ฝนพรำพรำช่วยเอาเอเลี่ยน จะไม่พูดผิดนะคุณผู้ชมจะพยายามไม่พูดผิด เอาเอเลี่ยนมาตั้งโชว์เป็นคอลเลกชันนะคะ แล้วก็ช่วยไปดูแลตัวเอง ซิมทุกตัวช่างเกรี้ยวกราดซะเหลือเกิน คุณลูกสาวดิฉันคุณน้องโลกก็อารมณ์เสีย ชีมีรุรันก็อารมณ์เสีย ชีมีรุรันไปอาบน้ำดีๆหน่อยไป ไป take bath ไป นี่มีคนที่อารมณ์ดีอยู่คนเดียว ก็คือน้องสุพรีมนะคะ น้องสุพรีมช่วยมานั่งเล่นอะไรให้ skill มันเพิ่มนะคะ thinking skill ก็ได้ไป study shape นะ โอ้โห ค่าน้ำค่าไฟบ้านนี้คือ สามพันหกร้อย ค่ะ ยังกระอักเลือด อ่ะสะบดกันเข้าไป กินให้เสร็จแล้วทิฟฟานี่ไปเข้าห้องน้ำนะ น้องโรกช่วยทำการบ้านต่อเลยนะคะ ถึงจะเป็นนักเรียนเกรด A แล้วก็จะต้องทำการบ้านต่อไป น้องจะเกิดในอีกห้าวันมีเวลาเลี้ยงเนาะ ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ก็เหมือนกัน skill น่าจะแบบไปในทิศทางที่ดีมากเลยอะคุณผู้ชมดูดิ สามสี่สามสองสามอะมีเวลาเลี้ยงให้แบบโตไปเป็นเด็กแบบเต็มร้อยอะพร้อมโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ คุณทิฟฟานี่ทำตัวเองเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยไปดูแลแมวหน่อยนะ เอาอาหารเก่าเขาไปทิ้งแล้วก็ ใส่อาหารแล้วก็เรียกเจ้ากันเนอร์มากินข้าวหน่อยทำไมวันนี้ทิฟฟานี่แบบค่า energy ไม่ค่อยลดเลยเนาะให้อุ้ยวันนี้มัน rebate day นี่คุณผู้ชมเราต้องไปซื้ออะไรสักอย่างแล้วล่ะคิดว่าจะซื้อคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งให้น้องโรกไปเลยเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนตัวไปเลยนะคะมัน rebate day ด้วยมันได้ส่วนลดวันนี้เยี่ยมเอาอีกแล้วคุณผู้ชมคะไปอีกแล้วโดนลักพาตัวไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่เปิด episode จนจะปิด episode แล้วงั้นใน episode นี้นะคะเราก็ขอส่งคุณผู้ชม <laughs> ไปพร้อมกับทิฟฟานี่ที่ถูกส่งไปต่างดาวนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะคะซีรีส์นี้เราเล่นให้ครบสิบ generation แน่นอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเนาะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้เราได้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ